เริ่มที่คำถามแรกนะคะ มีผู้กล่าวว่าตายไปแล้วเห็นเขากินอาหารกัน แต่ตัวเองไม่สามารถกินกับเขาได้เพราะไม่ได้ทำไว้ ถ้าเราไม่ถวายอาหารและตายไป ก็จะไม่มีอาหารกินหรอคะ ถ้า เราถวายข้าวขาหมู ถ้าเราถวายข้าวขาหมูเขาจะได้กินข้าวขาหมูที่เราทำบุญไว้หรอคะ สงสัยค่ะ ทำนองเดียวกัน ถ้าไม่ถวายที่ดินบ้าน เราก็จะไม่มีที่อยู่หรอคะ เห็นมีการเชิญชวนสร้างที่ดินถวายวัดถวายเงินสร้างหลังคาโบสถ์ค่ะ
ปัจจัยเครื่องอาศัยมีอยู่4อย่างนะอันเป็นปัจจัยของคนเราธรรมดาทั่วไปด้วยแล้วก็ภิกษุด้วย แน่นอนทานย่อมมีผลของทาน ในขณะเดียวกัน เวลาเราเอาปัจจัยเครื่องอาศัยใน4อย่างคืออาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคแล้วก็ที่อยู่อาศัย ไปมอบให้ไปถวายหรือว่า ไปให้กับใครๆผลที่เกิดจากการให้จะเกิดขึ้นกับเราบุคคลผู้ได้ให้คือเป็นผู้ให้ ในขณะเดียวกันนะอย่างเช่น การถวายทานหรือว่าการทำทานเนี่ย ย่อมมีผลและก็มีอานิสงส์ที่แตกต่างกันออกไป เกิดเป็นเด็กน้อยเอาข้าวให้พ่อให้แม่ คือการให้กับ ถ้าพ่อแม่นั้นเป็นบุคคลที่เป็นปุถุชนธรรมดา ก็จะมีผลเป็นพัน นี่คือผลที่เกิดจากการให้คือให้พ่อให้แม่ หรือเรามีเศษอาหาร อ๋อวันนี้เราทานอาหารเหลือนิดหน่อยเงี้ยเป็นพวกเศษอะไร เศษอาหารที่มันติดอยู่ตามจาน นะแล้วก็เขี่ยลงกองเอาไว้บนพื้นโดยคิดว่าเดี๋ยวสัตว์มันอาจจะมากินอย่างเงี้ย ผลนี้ก็ยังคงเป็น ผลของทาน เวลาตายไปแล้วจะไปสู่สุคติ ผลของทานนะ ไม่จำเป็นต้องไปถวายกับภิกษุหรือว่าอะไรใดๆในขณะเดียวกันบุคคลผู้ตายไปแล้วแล้วไม่มี อาหารไม่มีทรัพย์ไม่มีสมบัติอันเป็นทิพย์ นั่นแสดงว่า เป็นบุคคลผู้ไม่เคยให้อะไรกับใครๆเลย ไม่เคยมีใจที่จะให้อะไรกับใครๆเลย ไม่เคยคิดที่จะให้อะไรกับใครๆเลย เป็นบุคคลผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีอาหาร หรือเคยให้แต่เคยตำหนิหรือ เคยปิดกั้นการให้ของใครๆเอาไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง ผลที่เกิดจากการให้ยังไม่ปรากฏแต่ได้รับผลของการปิดกั้นการให้เอาไว้ก่อน อย่างเช่นเขาจะเอาของไปถวายหรือว่าเอาของไปมอบให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ก็บอกว่าไม่ควรให้หรอกอะไรประมาณนี้อย่าเอาไปให้เลยเดี๋ยวค่อยให้ดีกว่า กลับกลายเป็นว่าไปปิดกั้นการให้ของบุคคลคนอื่น วิบากกรรมจะปรากฏก่อนคือวิบากกรรมประเภทนี้จะปรากฏก่อนนะ แล้วก็ปิดกั้นการได้รับอาหารของคนคนนั้นไว้ แม้เขาได้ทำอาหารไม่ใช่แม้เขาได้ถวายอาหารหรือว่ามอบอาหารให้อาหารกับใครๆเอาไว้ก็ตาม แต่เขาก็จะยังไม่ได้รับผลนั้นจนกว่าวิบากกรรมตรงนี้จะ พ้นไปหรือว่าจะหมดไป ทีนี้มันก็แตกต่างกันออกไปนะสมบัติอันเป็นทิพย์ ไม่จำเป็นต้องเป็น สิ่ง เดียวกันกับที่เราถวายในโลกนี้ อย่างเช่นเราให้ข้าวเอาข้าวขาหมู ในโลกทิพย์จะไม่มีข้าวขาหมู แต่ผลของการให้ข้าวขาหมูจะกลายเป็นอาหารที่อยู่ในโลกทิพย์นั้น สำหรับบุคคลผู้ได้ให้ข้าวขาหมูเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้พระไม่จำเป็นต้องให้กับคนธรรมดาทั่วไป ให้สัตว์เดรัจฉานก็ได้ หรือแม้ไม่มีตัวสัตว์บุคคลตัวตนใดๆก็ตามเป็นผู้รับตอนนั้น แค่วางเอาไว้แล้วก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะมีผู้มาเอาไป หรือมีผู้มาใช้สอย มากิน อย่างเงี้ยของนี้นะ นี่ก็ชื่อว่าการให้ อย่างเช่น เราเอาสมมติว่าเราไปสร้าง ร่มเงาเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งแม้ไม่มีใครมาใช้เลยตอนนี้ แต่ก็หมายใจไว้ว่าตอนนี้เราได้สร้างกระท่อมนะ เอาไว้ให้กับคนเดินทางผ่านไปผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าเดินผ่านไปผ่านมา จะได้มานั่งพักบ้างอย่างเงี้ย ในขณะเดียวกันแม้ไม่รู้ว่าใครจะมาแต่ผลของการสร้างกระท่อมหลังนี้ก็จะปรากฏกับบุคคลผู้ได้สร้างเอาไว้ เนี่ยหลังจากละโลกนี้ไปแล้วนะคือตายไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้กับพระ ให้พ่อให้แม่นะให้อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้ยารักษาโรคให้ที่อยู่อาศัย นะก็จะได้สมบัติอันเป็นสมบัติทิพย์ ที่ควร เหมาะ กับความเป็นภพภูมินั้นๆนะ อย่างเงี้ย
คำถามถัดมานะคะมี2ข้อค่ะข้อแรกทำไมยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งลำบากเหมือนมีคนห้ามไม่ให้มาปฏิบัติเส้นทางนี้ ข้อทีละข้อนะคะอาจารย์
ไม่สามารถจำเพาะเจาะจงไปได้ว่าเวลาปฏิบัติแล้วทำไมจึงเกิดความยากลำบากต่อการปฏิบัติ เพราะวิบากกรรม และเรื่องของกรรมเนี่ยคือกรรมแล้วก็วิบากกรรมเนี่ย มันคำนวณกันยากมาก จะต้องมีเหตุหรือว่ามีความเกี่ยวเนื่อง กับเรื่องนี้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน จุลปันถกเนี่ยแค่ คือแค่เลยนะ แค่เคยไปดูถูกหรือว่า คือแค่ดูถูกนี่แหละดูถูกคนที่มีสติปัญญาอ่อน ไว้ แล้วการปฏิบัติธรรมของตัวเองเนี่ยตลอด3 เดือนเนี่ยท่องแม้3บรรทัดหรือ4บรรทัดเนี่ยแค่บทเดียวเนี่ย ยังไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้น มีชายอย่างเช่นยกตัวอย่างคือแค่ทำนิดหน่อยมีชายคนหนึ่งเป็นผู้ เขาได้ตั้งโรงทาน เขามีการตั้งโรงทานแล้วตัวเองเป็นผู้แจกทาน มีขอทานเดินมาแล้วก็ทำท่าเบะปากใส่ คือดูถูกอ่ะนิดหน่อย ผลเนี่ย ตกนรกไม่รู้ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เป็นเพราะไปดูถูกเอาไว้ นะในขณะเดียวกันเหมือนกับจุลปันถกนี่แหละ นะที่ไปดูถูกคน ท่องหนังสือไม่เก่งนี้นะโอ้อย่างเงี้ยไปดูถูกเอาไว้ ไปใช่ไปปามาสไปเหยียดหยามไป อันเนี้ย ดูหมิ่นเอาไว้ ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดมาแล้วก็ภาวนา ไม่ไป ใช่ปิดกั้นการภาวนาทีนี้นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กน้อย ส่วนอื่นๆเราไม่รู้เลยว่าเราได้ทำอะไรยังไงไว้หรือเปล่า เพราะอสงไขยที่ผ่านมากับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่รู้เกิดเป็นอะไรยังไงบ้างนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้วิบากตอนนี้ การกระทำตอนไหนนะที่ส่งผลเราอยู่ จึงไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนแต่มีเหตุผลเนี่ยอันนี้แน่นอน แล้วก็แก้ไขได้ไม่ใช่แก้ไขไม่ได้ มองดูว่านี่แหละคือวิบากกรรมที่เราจะต้องรับยอมรับวิบากกรรม และกระทำ อย่างเช่นอ๋อขัด เคือง หรือว่าไม่สามารถดำเนินต่อไปได้โดยง่ายไม่เป็นไรเราแค่ส่งเสริมคนอื่นอย่างนี้นะ ถ้าหากเราสามารถส่งเสริมคนอื่นได้ เดี๋ยวผลคือวิบากกรรมเนี่ยก็จะหลุดออกจากเราเอง อย่างเงี้ย นี่คือวิธีการ
คำถามข้อที่2นะคะ จากการที่ได้ปฏิบัติธรรมเส้นทางนี้มาเวลาอยู่ในสถานที่ธรรมจะรู้สึกสบายใจมากกว่าเวลาไปทำงาน เพราะเหมือนรู้สึกว่าโลกใบนี้วุ่นวาย แข่งขันกันชิงดีชิงเด่น ใครฟ้องนายคนนั้นได้ดีกว่า อยากขอคำแนะนำให้ไปทำงานสู้กับทางโลกจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เราไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกว่าโลกนี้ มันน่าเบื่อหน่ายหรือว่ามันมีความทุกข์ คือเราไม่สามารถปฏิเสธได้ เราแค่ต้องเข้าใจว่าทุกข์แต่ละที่ ที่เราจะต้องเจอนะ จะต้องมีความเป็นทุกข์เหมือนกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ประเภทใด มันจะเป็นทุกข์เหมือนกันนี่แหละ อ๋อทุกข์เพราะเจ้านายทุกข์เพราะลูกน้องทุกข์เพราะงานอย่างเงี้ย ทุกข์เพราะสถานที่แออัดทุกข์เพราะรถมันติดทุกข์เพราะ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตามมันจะเป็นทุกข์อย่างแน่นอน แล้วในเมื่อมันเป็นทุกข์ให้มองว่า ทุกข์ยิ่งกว่านี้มันมีอยู่นะ คือทุกข์ที่มันยิ่งกว่านี้มันมีอย่างเช่น โอ้รถวันนี้รถติดใช่ไหมไอ้ที่ติดกว่านี้มันต้องมีแน่นอน เราจะต้องอยู่กับไอ้รถติดนี้ให้ได้ เข้าใจไหม ต้องอยู่กับรถติดแค่นี้เนี่ยให้ได้เพราะถ้ามันมียิ่งกว่านี้อีกเราจะอยู่ยากกว่าเดิม อ๋อหัวหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะต้องมีหัวหน้าที่มันยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอนอย่างนี้นะ เมื่อก่อนคือวันก่อนยังไม่เจอขนาดนี้เลยแต่มาวันนี้หัวหน้าคนเดียวกันยังหนักกว่าเมื่อวานก่อนเนี่ย แสดงว่าพรุ่งนี้มันอาจจะมีที่ยิ่งกว่านี้แน่นอนอย่างนี้นะ โอ้งานวันนี้หนักใช่ไหมเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วอาจจะเบาหน่อย อย่างเงี้ยแต่ขนาดเดือนที่แล้วยังหนักเลยใช่ไหมตอนนี้เบาๆเนี่ย วันหน้าอาจจะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปมั้งอย่างนี้นะ มองดูความทุกข์โดยความเป็นทุกข์ แล้วก็บอกตัวเองหรือว่าเตือนตัวเองว่าเราจะต้องผ่านความทุกข์ไปให้ได้ จะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยมองดูมรรคหรือว่าข้อปฏิบัติของตัวเองว่าเราจะต้องทำยังไง อย่างเงี้ยนะ เราจะต้องคิดเพื่อที่จะออกจากทุกข์ให้ได้เราจะต้องพูดออกจากทุกข์ให้ได้อย่างเงี้ยนะ เราจะต้องกระทำออกจากทุกข์ให้ได้ เราต้องอยู่กับรถที่มันติดอย่างเงี้ยอดทนกลั้นให้ผ่าน เรื่องรถติดเนี่ยให้ได้อย่างเงี้ยนะ แล้วมันจะสามารถผ่านไปได้ทีละเรื่อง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  พอมันผ่านไปได้ นะ ไม่ว่าทุกข์แบบไหนก็ตามที่มันเจออยู่ตอนนี้นะ มันก็จะผ่านไปได้ทุกเรื่อง
คำถามถัดมานะคะ ท่านนี้มีสองคำถามคำถามแรกค่ะสติทำงานแตกต่างจากปัญญาอย่างไรแล้วข้อสองสติในโลภโกรธหลงถ้ามีสติเข้าไปเห็นโลภโกรธหลง เท่ากับจะได้มนุษย์เทวดาพรหมใช่ไหมครับถ้าใช่เพราะอะไรปล.ถ้ามีสติในตอนนั้นแล้วตายทันที แล้วถ้าเรามีโลภโกรธหลงและไม่มีสติหลงเข้าไปกับโลภโกรธหลงและตายไปในตอนนั้นเราจะได้เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกใช่ไหมครับ
สติมีคุณอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าองค์กล่าวไว้ก็คือว่าหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขใช่ไหมแล้วก็เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อม ไปสู่สุคติคือบันเทิงในสวรรค์ นะมีสุคติเป็นที่ไป สติ แปลว่าความระลึกได้ระลึกไปหากายหาเวทนาหาจิตหาธรรม ในขณะที่ระลึกไปหาจิตย่อมเจอจิตมีโลภะมั่งมีโทสะมั่งมีโมหะมั่ง มีจิตที่ปราศจากราคะโทสะโมหะมั่งอย่างนี้นะ ทีนี้เมื่อเราสามารถมีสติ สติจะทำหน้าที่ระลึกแล้วก็รู้สึกตัวว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย เมื่อเรามีสติอย่างนี้ปัญญาจะเป็นเครื่อง ดึงเราออกจากโลภะโทสะโมหะ ความรู้ตัวหนึ่งครั้งจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะเนี่ยเป็นเพียงแค่ความสกปรกในจิตอย่างเงี้ยนะ เป็นเพียงแค่ส่วนเกินขึ้นมาในจิต เป็นเพียงแค่ ธุลีในจิตอย่างเงี้ยนะเป็นเพียงแค่หมอกควันที่มันพัดผ่านเข้ามาในใจอย่างเงี้ย พอเราเข้าใจอย่างนี้ เวลาที่เรามองเห็นแล้วก็ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันอ่ะ มันจะมีส่วนของการยึดมั่นถือมั่นอีกส่วนหนึ่งอย่างเช่น ยึดมั่นถือมั่นในสติ ยึดมั่นถือมั่นในส่วนที่ไม่ใช่โลภะโทสะโมหะ ในขณะที่ส่วนของการยึดมั่นถือมั่นแบบนี้ ทำให้มีอุปาทานแบบนี้เกิดเป็นภพในส่วนนี้ ไม่ไปมีภพไม่ไปเกิดในส่วนของโลภะโทสะโมหะ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่ามีสุคติเป็นที่ไป นะเพราะมีสตินะ เวลามีโทสะเกิดขึ้นกำหนดรู้ว่านี่คือจิต เป็นโทสะจิตอย่างเงี้ย นี่คือโทสะกำลังเกิดขึ้นที่จิตอย่างเงี้ย ในขณะที่เรากำหนดรู้อย่างนี้มีสติเกิดขึ้นมาปั๊บถ้าหากตายไปในขณะนั้นนะตายไปในขณะนั้น ในขณะที่จิตมีสติ อย่างเงี้ยแม้มีโทสะเกิดขึ้นอยู่ก็ตามแต่มีสตินะไปในจิต จะไปสู่สุคติเพราะมีสติ นะแต่ถ้าขาดสติ มีโลภะโทสะโมหะเป็นที่พาไปอย่างแน่นอน ทีนี้ปัญญามีส่วนเกี่ยวข้องในสติ ในทำนองที่ว่ามันเข้าไปแจกแจงหรือว่า ทำการแยกแยะองค์ประกอบสิ่งเหล่านี้ ทำให้เราสามารถ ใช้เหตุผลในการดำเนินหรือว่ากระทำต่อ เรื่องราวของโลภะโทสะโมหะในจิตได้ อันดับแรกปัญญามีส่วนของการ ทำความรอบรู้ อย่างเช่นรู้ว่าอ๋อตอนนี้คือจิตมีราคะจิตมีโทสะจิตมีโมหะจิตมีโลภะจิตมีโทสะจิตมีโมหะ จิตปราศจากโลภะปราศจากโทสะปราศจากโมหะ ปัญญาจะมีส่วนของการแยกแยะ ในสิ่งเหล่านี้ ทำหน้าที่ หลังจากสติคือทำหน้าที่ต่อจากสติด้วยการ พยายามแยกแยะให้เหตุผล ปรุงแต่งในส่วนที่เป็นกุศลธรรมให้ อย่างเช่นถ้ามีปัญญาเยอะหน่อย โลภะโทสะโมหะอาจจะดับไปไวหน่อย ถ้ามีปัญญาเยอะหน่อยมีสติไปใน จิตแล้ว เห็นความจริงของจิต แล้วก็สามารถถอนความยึดมั่นถือมั่นในจิตได้ ขึ้นอยู่กับปัญญา นะที่ทำหน้าที่ในตอนนั้น ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร คำว่ารอบรู้ในกองสังขารตอนที่มีสติไปในจิตนี้ นะคือปัญญาที่รอบรู้ในจิตว่าจิตมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เขาเรียกว่าความรอบรู้ในองค์ประกอบของจิต นะคือความปรุงแต่งจิตในขณะนั้น นี่คือคำว่าปัญญาที่ทำหน้าที่